สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่า ร้อนลูกร้อน ร้อนร้อน อ่ะแดง อ่ะแดงลูกอ่ะ ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ ร้อนร้อนร้อน ดูดูดูพี่แดงเอาเอาไม้ออกครับเพื่อนๆดูครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบสองครับเพื่อนๆ แวะเอาหมูปิ้งมาให้ พี่สามกับพี่แดง อร่อยไหม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สามใจเย็น อ่ะพี่พี่สามอ่ะ นี่ ร้อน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 ขอโทษขอโทษครับร้อนร้อนร้อนไม่ได้เป่าขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษครับขอโทษไม่ได้เป่าร้อนร้อนร้อนขอโทษขอโทษ ผมทำอย่างนี้ผมมีความสุขนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมก็จะสร้าง ความดีกรรมดีตลอดไปครับเพื่อนๆทำทำเท่าที่เราทำไหวครับเพื่อนๆวันไหนผมมีผมก็ให้น้องเขาคนละสี่ไม้วันไหนผมไม่มีตังก็คนละสองไม้พอ แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วครับ